สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวี่อีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ตอนนี้นะคะก็อยู่กันในช่วง Willvy Review นะคะเราอยู่ที่ร้าน 304 Cafe นะคะทุกคนฮะ ว้ายเดี๋ยวเปลี่ยนนะทุกคน โอเค นี่ก็เข้ามาในคาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเป็นคาเฟ่ที่อยู่ใกล้บ้านพี่กิตมากๆนะคะ อะไร ทั้งเรา304 พนมสารคามนะคะทุกคนนี่คาเฟ่เป็นแบบนี้ด้านในนะคะ ทุกคนมันเป็นร้านคาเฟ่กล่องสุ่มพอดีว่าดาด้าแนะนำมาแล้วร้านน่ารักมาก เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยจ้า สี่มา ไปค่ะเข้าไปข้างใน อุ้ยมีน้องเป็ดด้วยทุกคนคือน่ารักมาก เยอะมาก คิมอน โอ้ยเบบี้ทีคือมีแบบเยอะมาก มี babytree 400% มี BBT มี popmart แล้วก็อื่นๆ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจุ่มกันก็คือมันจะมีของเยอะมาก 1 จุ่ม 399 นะทุกคนมีในค่ายแบบ BBT 400% BBT 400% มีค่าย BBT ต่างๆมีค่าย Pop Mart แล้วก็อื่นๆที่อยู่บริเวณตรงนี้นะคะจริงๆก็คืออยากได้ลาบูบูเวอร์2อ่ะ ยังไม่ได้ซื้อสักที
อ่ะงั้นรอตอนนี้
แต่ตัวอื่นก็ได้อยู่เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าจะได้อะไรอุ้ยตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อุ้ยมันหลุดมืออ่ะอันนั้นอ่ะ
เอายังไงเอาอันนี้ใช่ไหม
ได้แล้วเออนี่แหละ
เอาอย่างนี้ใช่ไหมไม่เปลี่ยนใจใช่ไหม
คือต้องให้เขาเปิดให้ไหมหรือยังไง
ให้ดาเปิดให้ปะ
ต้องให้ใครเปิดให้ให้พนักงานเปิดให้ไหมหรือว่ายังไง
เราเปิดเองก็ได้
หรอ
แต่อยากให้เปิดให้เอาไหม
ได้ได้เอามาให้ดาดาเปิดให้
แต่ไม่มีคน reaction หน้าวิวีนะ อยากได้อะไร
กูเปิดเองกูเปิดเองอยากเปิดเองอ่ะ
โอเคได้เอากูเปิดละกึบละกึบละ
ยุบแล้วนะว้ายหล่น
อ่ะวิวี
หุยเวอร์สามเวอร์สามอะไรเวอร์สาม something
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเวอร์สามอะไรเวอร์สาม
figure เวอร์สาม
Space เวอร์สาม
space อ่ะ space figure
Space figure
อยู่ไหนเอ่ย
Space figure เบอร์สาม อะไรเออ
ไม่ได้เป็นตุ๊กตา
เอ๊ะมันคืออะไรนะ
คืออะไรนะคืออะไรนะ
อันนี้คืออะไรคะ
space figure คืออะไรเอ่ย
ตัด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 
อ๋อมอลลี่
อุ๊ย มอลลี่น่ารัก
แต่ไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะในนี้อันนี้เวอร์นี้ก็ยังไม่ได้มีซื้อเพราะปกติอะวีชอบเป็นแค่ตุ๊กตายังไม่เคยชอบ
แกะเลยไหม อ่า
figure
โอเค
มาเปิดกันเปิดเลย
อยากได้สีอะไรอยากได้
ไหน
ราคา 450ก็คุ้มเพราะว่ามันจะจ่ายแค่
สีอะไร
ขอดูหน่อย
399มอลลี่
โอ้ยเท่าไหร่นะ
399แต่ราคาจริง 450ก็นิด
อื
อยากได้
ม
นึง
มีสีอะไรบ้าง
จริงๆใจจริงก็คือถ้าเป็นส่วนตัวก็น่าจะเป็นตัวนี้ ชอบตัวนี้
โอเคงั้นวิวีอยากได้แกะรอบนี้อยากได้อันไหนอันนี้ใช่ไหมซิงเกิล
อันนี้ยังไม่เคยมีเลยคอลเลคชันนี้
โอเคอ่ะแกะเลยไหม
ถ้ามีก็คือหนึ่งตัวเพราะว่าส่วนใหญ่อะวิจะเก็บเป็นพวกตุ๊กตามากกว่า babytree อะไรพวกนี้แต่ figure ไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่นี่คือ figure ตัวแรกที่มี ถ้ามีตัวแรกกูว่ามีต่อไปเนี่ย
อย่าเพิ่งดูการ์ด
ยังไม่ได้ดูการ์ด
เอาเปิดให้กล้องเปิดให้กล้องเปิดกล้องให้กล้องดูอุ้ยให้กล้องดูหยุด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 เดี๋ยวการ์ดอย่าเพิ่ง
วิ เอาเดี๋ยวกล้องดูก่อน
อุ๊อุ๊อุ๊
ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ให้กล้องดูให้กล้องดูให้กล้องดู
จะได้ตัวเมื่อกี้เปล่าที่บอกหรือว่าเป็นสี
ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ตัวนั้นเป็นสีอะไร
สีเขียวแน่เลย
แล้วตัวเองอยากได้สีอะไรมากที่สุด
จริงๆอยากได้ตัวนี้อยากได้เป็นสีธรรมดาแบบสีเงินหรือว่าหมีอะไรเงี้ยก็ยังโอเคหรือว่าอันนี้ก็ได้อยู่
อ่า อันไหนนะอันไหนนะ
เนี่ยพวกเนี้ยก็ยังได้อยู่เนี่ยนะ
อ๋อโอเค
แต่เสื้อสีเลยก็แบบไม่ค่อยเท่าไหร่
อ่ะแกะเลยแกะเลยแกะเลยโอ้อันนี้เหมาะกับมึงมากมันน่ารัก
จริงเหรอ ว้ายสีชมพูเหรอ อุ้ย เอาตัวเดียวกับหน้ากล่องเลยอ่ะ ใช่ป่าวะ ใช่ หรือไม่
ใช่ใช่ใช่นี่อันนี้การ์ดการ์ดการ์ด
น่ารักมากเลยอ่ะ มีอันนี้ด้วยมีอันนี้ด้วย มีปืน แม่หวานมาก
สนุกสนุกเอาอีกจุ่มไหมเอาอีกจุ่มไหม
พอแล้วพอแล้วจุ่มเดียว เราเป็น figure ตัวแรกที่มีเพราะมันปกติเป็นคนไม่เก็บ figure
โอ้โฟกัสโฟกัสน่ารักอันนี้การ์ดการ์ดเฉยเลย
ได้ figure เฉย
อุ้ยเข้ากับวีวีมาก
น่ารักอ่ะ แบวเกิน
น่ารักน่ารัก
โอเค ได้ไหมวันนี้
พี่กีแต่ขอเล่นนะ เล่นเล่นโทษ
มา แต่ถ้ามึงได้ตุ๊กตามึงให้กูปะ
จุ่มให้หนึ่งจุ่ม
เดี๋ยวถ้ามึงให้ตุ๊กตามึงให้กูปะ
กูไม่แน่ใจกูดูก่อน
figure ตัวนี้มึงชอบไหม
เฉยๆอยากได้ Cry Baby
อยากได้ค่ะ baby อ่ะ
อันนี้ อันนี้อันนี้
อะไรอ่ะ
ภาษาไทยมาแล้ว
อะไรอ่ะ
ภาษาไทยมาแล้ว
ตุ๊กตาแน่เลย
บี
babytree ไซอิ๋ว
เหรอ
ตุ๊กตา น้อง babytree เป็นไซอิ๋วเป็นสิ่งที่กูอยากได้ คือกูไม่เก็บ figure กูเก็บตุ๊กตาสลับกันไหมตัวนี้ นี่
อันนี้ตุ๊จีน
อ๋อตัวจีนเหรอไซอิ๋ว
อยู่ไหนเธอจะอยู่เธอไว้ไหน
ขอโทษค่ะหนู นะ
น่ารักมึงจุ่มอีกรอบสิ
อ๋อกูอยากได้ตุ๊กตา
ขาดทุนนิดหน่อยแต่โอเคสนุก แกเลยไหม
แต่ส่วนมากก็
ไม่ขาดทุน
ควร
เอาไหมเอาแรกของกูไปของกูแพงกว่านะ450
ไม่เป็นไรอยาก นี่อันนี้น่ารักเอาตัวนี้ก็ได้ตัวไหน
นี่กูอยากได้ตัวนี้
ฮะ เอาตัวนี้
อุ้ย น่ารักทุกตัวเลยอ่ะ
เออ
หงอคงก็น่ารัก
จะได้ อันคนนี้คือใครคนนี้คือไซอิ๋ว
พระถังซัมจั๋งพระถังซัมจั๋งอันนี้พระถังซัมจั๋งหงอคงแล้วก็มีตัวโปไก่
ตัวโป๊กไก่ไม่ใช่ปลายกา
ที่เป็นหมูอ่ะ มึงคิดว่ามึงจะได้ไหนพระถัง
อันไหนคิดว่า
อุ้ยอันนี้เขามีเก็บตุ๊กตา
คุยก็เบาเสียงนิดนึงนะคะ โลโล
อ่ะแกะ
อาจจะตื่นเต้น เอออยากได้หงอคงอยากได้หงอคง
อ่ะ
แต่ปรากฏแล้วพอแกะได้ใช่ไหมวีวีตื่นเต้นกว่า
ใช่กูตื่นเต้น
เอ๊ะมันได้แค่นิดเดียวเหรอ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูดูการ์ดให้ แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูเอาตัวตุ๊กตาไปให้มึงแป๊บนึงเอาเดี๋ยวเราไปออกมาเดี๋ยวกูเอาการ์ดให้ดูการ์ดก่อน อุ้ยเป็นตัวที่มึงไม่คาดคิด
ไม่น่าใช่ไซอิ๋วแล้ว
อุ้ยเป็นตัวที่มึงไม่คิดไม่ฝัน
เป็นหรือเป็นเตอร์โป๊ยกา
ไม่ใช่ มึงตัวที่มึงไม่ได้พูดถึงเลยเมื่อกี้
หรือหงอคง
มีเข่าด้วย
ควายเหรอ
แล้วเปิดดู ตัวนี้ น่ารักมาก
อุ้ยมันเหมือนไม่กินอ่ะ
อันนี้นี่เนี่ยวิอยากได้ตุ๊กตาแบบนี้ ไม่ใช่อันนี้กระเป๋าเอ๊ะนี่คือเขาอยู่ข้างหลัง นี่
อยากได้เหรอ
น่ารักอ่ะ
เอาไหมแลกกัน
เอาแต่กูไม่ค่อยชอบ figure อ่ะ
ให้วีวีแลกแลกแลก
กูไม่ค่อยชอบกูไม่ได้สะสม figure อ่ะ
น่ารักน่ารักแต่อยู่กับวีวีน่าจะโอเคอันนี้ก็น่า
อันนี้น่าจะเหมาะกับมึงสรุปแลกกันทุกคนเพราะว่าวี่อ่ะส่วนตัววี่อ่ะไม่ได้เป็นคนเก็บ figure จริงๆอ่ะมอลลี่ราคาสูงกว่าแต่ว่าให้เพื่อน แต่ว่าเพื่อนอ่ะให้เราเพราะว่าเราอ่ะไม่ชอบ figure เราชอบตุ๊กตา
เรารักเพื่อนเรารักเพื่อนนี่อ่ะ
เราชอบตุ๊กตามากกว่าอ่ะแลกกัน
มึงดิ
เหมือนกูเลยใช่ไหม babytree ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวในคอลเลกชันนี้นะทุกคนคอลเลกชันไซอิ๋ว ซึ่งวีก็ไม่มีเหมือนกัน
อ๋อ มันคือ baby tree
babytree เหมือนกัน babytree มันจะมีหลายเวอร์ชันมีตูดจีนมีไซอิ๋วมีเวอร์ ที่เป็นตัวกลมๆก็มี
อันนี้ก็น่ารักนะเนี่ย
น่ารักมากอันนี้ตากิ้งได้
พักกิ้งได้ด้วยเหรอ
ใช่นี่
อ๋อ น่ารัก
อุ้ยน่ารักมาก
อันนี้ก็น่ารัก
น่ารักมากทุกคน ประมาณเราเก็บเบอร์ละตัว แต่ตัวเนี้ยน่ารัก
เอ๊ะมันคือหมีแพนด้าเหรอ
ไม่ใช่มันเป็น มันใส่มันเป็นคอลเลคชันซูอ่ะ
อ๋ออ๋อจ้ามีสีส้มแล้ว
ก็ใช่ไงที่ดาได้ไปอ่ะ
อ๋อ
คอลเลคชันเดียวกัน
แต่อยากได้สีชมพูหมูหมูหมู
แต่กูมีหมีแพนด้า
ขอเป็น ที่ไม่ใช่สีส้มนะ
ที่ดาได้ไปรอบที่แล้วที่สะพที่ห้อยกระเป๋าอ่ะ
เอออ่ะใช่ใช่
เออนำมาสุ่มที่นี่ปะ
เป็นจับฉลาก
จะดูการ์ดให้นะ อุ๊ย
ไม่อยากได้สีส้มเขาได้สีส้มแล้วเอ้ยวิวีมาทำหน้าแบบนี้อะ
ได้อืมเออ
สีส้ม จริงเหรอ
เออ ใช่เลย100%
กูได้ตัวเดิม
แค่ตัวเดิมอ่ะ
แลกกันไหม
แต่คอลเลคชันนี้กูมีแล้วอ่ะ
ไอ้สีส้มอ่ะ
มึงจะได้แฝดไง
เฮ้ยมีใครถ่ายรูปเลยส่ง AirDrop มาบ้างเว้ย
ได้สีส้ม
ได้อันเดิมเพราะว่าดาด้าเคยได้แล้วตัวนี้ทุกคน
ก็ไม่เป็นไร
อืม
ไอ้กิจเราได้ตัวเดิม
ตัวเดิมกับที่บ้านเป๊ะ ทุกคนอ่ะคือโปรโมชั่นเขาถ้าซื้อครบ2,000ใช่ไหมก็คือจะได้จุ่มในจุ่มอีกอันนึง เมื่อกี้วี่ซื้อ babytree เอ้ยไม่ได้ babytree ซื้อ เออถูกแล้วแหละ babytree เป็นคอใหม่เป็นกระเป๋านะทุกคน อันนี้ได้ส่วนลดมาเหลือประมาณเหลือ200นะคะ แล้วก็ได้ ลาบูบูเวอร์2นะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวเอาไปกลับไปแกะที่บ้านนะทุกคน แต่ว่ามาดูจุ่มในจุ่มก่อนได้อีกหนึ่งอัน ดูว่าจะได้อะไรสรุปได้ลาบูบู
เลือกแล้วเหรอ วางดูให้ดูให้ไหมดูให้ไหม
ที่กูอยากได้ สรุปได้ลาบูบูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย
ลาบูบูเหรอ
กูไม่รู้จัก
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้เขาหยิบให้ไหม
เออให้พี่เขาหยิบให้เลยจะได้รู้
อ่าพี่เขาหยิบให้นี่ ให้เขาหยิบให้
ขอมีโกรธสิ
ให้เขาหยิบให้อ่ะตัวนี้จุ่มค่ะให้พี่เขาหยิบให้ตัวไหนเอ่ย
นี่เดี๋ยวแกะอันนี้เพราะสองอันนี้เดี๋ยวไปลุ้นที่เอง
อันนี้
อุ้ย น้องมิงโก้ต้นรุ่นนี้คอลเลคชันนี้ก็ยังไม่มีเหมือนกันทุกคน
มีซิป
มีซีฟ
เออ มีกลิ่นมีซิป
อุ้ย แกะเลยไหม
มูลค่าเท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้มูลค่า
250
เท่าไหร่ไหนไหนว่า250
บนหัวบนหัว
อ๋อ250
อ่ะแกะเลยไหมอันนี้แกะก่อนเลยไหม
อันนี้แกะเลยก็ได้ น้องมิโกะ
เป็นไงล่ะ ยิ่งกว่าลอตเตอรี่มัวเมาในกล่องสุ่ม
โอ้ ตุ๊กตาเต็มบ้าน เอ้ยบอกก่อนตัวนี้อยากได้สีขาวอะอยากได้อันเนี้ยใช่
อยากได้สีขาวอ่ะฉันดูการ์ดให้ไหม
อยากได้น้องอะไรคะวิดิเติ้ลแลบอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
อ่ะดูการ์ดดูการ์ด
เอ๊ะ
เอ๊ะโอ้โอ้
อ่ะอันนี้ถูกอันนี้ถูก
อ่ะดูดิ
อันนี้ดูกัน ดูกัน เอ๊ะอีอุอะอะ
คืออะไรอ่ะสรุปคือได้อย่างดั่งใจไหม
ลองดูนะคะ
หรือว่าเป็นสีสีอ่ะ
ไม่ใช่สีขาว
ไม่ใช่สีขาวไม่เคยได้สีที่ต้องการ
ใช่เป็นสีสี คิดว่าสีอะไร
อุ้ยน้ำตาลก็โอเค
โอเค
น่ารักว้าว น่ารักมีสีด้วย
อุ้ย มีกลิ่นด้วย ไหนไหนไหน
มีกลิ่นจริงๆดาดม มีกลิ่นจริงๆ
โอ้
หอมหอมอ่ะ
ให้กล้องดม
ให้กล้องดมนี่แก้วดมได้กลิ่นไหม
กลิ่นอะไร
ได้กลิ่นไหมมีกลิ่นไหมมันมีกลิ่นไหม
หอม
เออ
เออใช่หอมหอมจริง
มันมีกลิ่นมีเสียบนะทุกคนตรงนี้
เหมือนกลิ่นแคนตาลูปอ่ะ
เอะอะอีอูอะอีอีโอโอเอะ
โอโอโยโย
Animal
เอะอะ
โออีอา
Care Party
หอมหอมจริง
น่ารัก นี่มันเรื่องบ้าเลยกันเนี่ยเราเสียตังค์ไปหลายพันกันนะเนี่ย
โอเคค่ะ จบคลิปไหมคะ
ทุกคนอย่าให้แม่รู้นะ รู้แน่นอนกูลงคลิปแม่กูก็รู้ละ สามีเขาซื้อให้ อุ้ย
ซื้อราคาเต็มไม่
อุ้ยสีสวยมากเหมาะกับมึงเลยมึงจะชอบมึงเป็นคนชอบสีนี้
มาก
มึงเป็นคนชอบสีนี้เป็นสีที่มึงทำงานอยู่ทุกวัน
สีเหลืองเหรอ่
ใช เหมาะเลยเหมาะกับจิมบีนมาก อุ้ยน่าไปถึงเท้าด้วยอ่ะอุ้ยน่ารักจริงเข้าเลยเหรอดาใส่ไปวันนี้เข้าเลย
กินอะไรอ่ะ
ไม่มีอันนี้ไม่มีกิน อันนี้น่ารักอันนี้เข้าจริง
กราบที่อกกราบ
เดิมที่อก
แม่เป็นไร
อยู่ยังไงบ้าง
อุ้ยมันมีลายด้วย
จริงเหรอข้างในเหรอ
เดี๋ยว
มันเป็นเวอร์ใหม่อ่ะ
อ๋อไม่มีข้างหน้ามันแข็งๆเฉย
อ๋อมันเป็นหัวมันเป็นหัวแล้วก็ตามันกระดึกมาเป็นรุ่น babytree
มันมีแบบมีลายอย่างเงี้ยดูดิ
เร็วหิวเหล้าแล้วกลับมาหิวเหล้า
อุ้ยน่ารัก ไม่เคยซื้อที่ช็อปรถมาแต่กูได้ถุงจากที่นี่ กูเสียตังค์จากที่นี่งงมาก ดาวกูกลับบ้านแล้วนะ กูตังค์กูหมดแล้วกูกลับบ้านแล้วนะ
แล้วดูคนอยากเล่นสงกรานต์
ไม่น่าพากูมาที่นี่เลย ขอบคุณค่ะขอโทษที่ทำให้มันวุ่นวายนะคะเสียงดัง ได้ค่ะ ทุกคนคือได้ของฉ่ำมากแล้วราคาดีมากแบบแพงกว่าเอาจริงแล้วก็แพงกว่าช็อปนิดหน่อยแต่ว่าพอมันมีโปรโมชั่นนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยวี่ได้มาทั้งหมดหนึ่ง กี่วะ1 2 1ชิ้น2ชิ้น1 2 3 4ชิ้นมั้งเป็นนั้น1 2 3กูได้4ชิ้นป่ะวะ4ป่ะ4ชิ้นในราคาประมาณพันนิดๆประมาณพันนิดๆทุกคน
ไม่พันหารครึ่ง
พันนิดๆก็ตกตัวละ250ก็ถือว่าถูกมากนะทุกคน ปังไม่ไหวอ่ะโอเคสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยชื่อกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้วีด้วยเวลาวีลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนเนาะสวัสดีครับต้อนรับไปกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวไปรอดูคลิป unbox ใน TikTok นะทุกคนบ๊ายบาย
Fuck.